ครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง แอล ยู วี Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map map ชื่ออะไรไม่รู้นะ ผมลืมอีกแล้วอะ่ะ ผมลืมชื่อ map อ่ะ อ่า ก็ไม่รู้ แบบนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกัน อืม อะไรเนี่ย เออเซ็นสัญญาเหรอ คืออะไร กด กดไป อืม การุณาเซ็นสัญญาด้วย และเราจะไม่รับผิดชอบ ใช่ไหม กรุณาเซ็นสัญญาด้วยนะ โอ้ว้าว เออเออ L U A แล้วก็ T H ไม่รู้ อันนี้ไม่ชื่อผมนะ เขียนมั่วเอา อืม เสร็จแล้ว แค่นี้อ่ะ อ่า ไม่รู้ เออ ไปทางไหนเนี่ย อ่า ทางนี้เหรอ โอเค ไปด้วย โอ้โห หกเต็มหมดเลย เสียงอะไร อ่า ลดเสียงเพลงแป๊บหนึ่ง แมว โอเคเนี่ย อืม อืม อันนี้อยู่ในเกมอยู่ใช่ไหม อันนี้ ไม่ได้ สองคน อันนี้อะไร เล่นซิงเกิล เอ้ย เล่นคนเดียวเหรอ อืม เพิ่มได้ยัง อ๋อ เพิ่มได้แล้ว หยิบของอะไรอ่ะ หยิบอะไร มีด โทรศัพท์คืออะไรวะ อะไรกระสุนจริงสองกระสุนปลอมสองเหรอ ใส่ อ่า ใครได้เล่นนะ เราเหรอ อ่า อันนี้คืออะไร อ่า อะไร ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์ ไม่รู้ ลองใช้ดู โทรหน่อย อืม กระสุนปลอม สอง อันที่สองคือกระสุนปลอม ใช่เปล่า ยิงหน่อย ยิงซิได้เปล่า อ้าว อ้าวเวรละกู โอ้ไม่ นี่ นี่ เอ๊ะ เราได้ยิงแล้ว หั่นหน่อยแล้วกันว่าไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ ลองหันดู อ่า ยิงอันนู้นใช่ไหม อ่า ลองยิงดู เออ นี่แหละ อืม ทำไมเลือดหายสองอ่ะ เอา กลับมาเหมือนเดิมอีก โอ้ไม่ เออ อืม เกิดใหม่ ของมันหายสองทำไมของเราหายหนึ่งอ่ะ อืม แว่นขยายแล้วก็มีด กระสุนจริงสาม กระสุนปลอมสี่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อืม ขอ อ่านคุณสมบัติของพวกนี้ก่อน เอาแว่นขยาย สามารถเช็คได้ สามารถเช็คว่ากระสุนไหนของจริงของปลอม น่าสนแฮะและไอ้มีดนี่ล่ะ อ๋อ damage คูณสองใช่ไหม ไม่รู้ มาใช้แว่นขยายเลย โอ้ กระสุนจริง อืม หัน หันเลย กระสุนจริงสามใช่ไหม กระสุนจริงอะ ยิงมันเลย เออ เลือดเหลือสอง และไอ้เครื่องนั่นมันคืออะไรอ่ะ เอาใส่ เอาไม่ เอาโดนจับเฉย อะไรอ่ะ อย่า อย่านะ เรายิงมันได้ อย่างเดียว โอ้ไม่ กระสุนปลอม อืม อย่ายิงผม โอ้ มันให้เรายิงอะ แต่เรายิงตัวเองไม่ได้ ยิงได้แค่มันอย่างเดียว อ้าว เรียบร้อย กระสุนจริง เลือดมันเหลือหนึ่ง ไม่ได้สักทีเนี่ย ดูดิ มันติดอะ อะไรเนี่ย อะไรของบอทเนี่ย อ่า ไม่ไม่ ชนะ ชนะแล้ว อืม อ่า แล้วไงต่อ กระเป๋าอะไร เลื่อน มาอะไร เปิดเหรอ ขอให้ได้เป็นเงิน แต่อย่าเอาศพของเจ้าหมอนั่นมา โอ้ เงิน เงินปลอมมะเนี่ย เฮ้ย เงิน แต่เงินเยอะนะเนี่ย ว้าว ชนะ โอ้ เจ็ดหมื่นบาทเลยเหรอ เฮ้ย เสียงเพลงลง โอ้โห เพลงแม่งยังไม่หาย โอเค อ่า ทำอะไรดี เราต้องรอให้เพื่อนมาเล่นด้วยดิ แต่ว่าเราเล่นคนเดียวเดียวเลยอะ อืม งั้น เล่นอีกรอบหนึ่งมา แบบไม่ต้องรอ เล่นคนเดียว กดใช่ไปเลย แล้วกดเพิ่ม หยิบของได้สองชิ้น อีกแล้ว ต่อรอบที่เราจะโหลด เฮ้ย ถุงคืออะไร ถุงอะไร ถุงอะไรอ่ะ กระสุนจริงหนึ่ง กระสุนปลอมหนึ่ง มันได้เล่นก่อน มันได้เล่นหรือเราได้เล่น เสี่ยง และยานี่คืออะไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ชาร์จคืนมาสองชาร์จ ส่วนที่เหลือก็จะสูญเสียหนึ่งชาร์จ ก็คือจะสูญเสียใช่ไหม อืม ยิงไปเลย อืม แต่ออกแฮะ เหลือกระสุนปลอมเดียว กระสุนปลอม อืม แต่รู้ไอ้เครื่องนั้นมันคืออะไรของไอ้นั่นอ่ะ ได้โค้ก โห ได้โค้ก ได้โค้กมาสองอัน กระสุนจริงสอง กระสุนปลอมสอง ใส่เลยเพื่อน อืม มันได้เล่นใช่ไหม อันนั้นคืออะไร อะไรอ่ะ มันชาร์จคืน โอ้โห มันรีเลือด อ่า ดื่ม อร่อยเลย กระสุนปลอมซะด้วย อย่ายิงผม เอาอะไรอ่ะ กดยิงเลย อ้าว เวรแล้ว โอ้ไม่ มันมีกระสุนจริง ไม่ อย่ายิง อืม ชาร์จคืนหนึ่งชาร์จ อืม เลื่อยเลย หัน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  มา เอาเลยเพื่อน ฉันเชื่อใจกระสุนนี้แน่นอน อืม นั่นแหละ โอ้ หายสอง อืม ถุงอันนี้อีกแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กระสุนจริงสี่ กระสุนปลอมสอง โคตรดีเยี่ยม อืม ใครได้เล่นก่อนนะ มัน เอาหักโทรศัพท์ทิ้งอีก อะไรอ่ะ เอามานี่ ปิ้ว นี่ นี่ ยังไงโดนไปหนึ่ง ตาเราใช่ไหม อืม ยิงมัน ไม่ เหลือ การชุบชีวิตนายเหลือสองแล้วนะ ระวังตัว กระสุนปลอมด้วย แสดงว่ากระสุนจริงเหลือกี่นัดนะ ลืมแล้ว น่าจะสองมั้ง แล้วกระสุนปลอมเหลือหนึ่ง ไป ยิง เออ อืม ระวังตัวด้วยเพื่อน เอ่อ เอาเช็ค เช็คหน่อยแล้วกัน เช็ค เช็ค เช็คก่อน เอ่อ เอาเลย โอ้ไม่ อืม เอาไม่เป็นไร ยิงตัวเอง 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 เอาเลยเพื่อน ยิงเราเลย นี่ อืม โทรศัพท์ โคก กระสุนจริงสาม กระสุนปลอมสอง ว้าว เช็คชิง เอาโทรศัพท์มา นี่ โทรศัพท์ใช้ดูสิ เอาเลย อะไร อะไรอันที่สี่คือของจริงเหรอ กินเลยแล้วกัน กระสุนจริงมีเท่าไหร่นะ ลืมแล้ว โอ้โห แล้วมัน ตายไปเนี่ย ไม่รู้ เออ แต่ชนะด้วยเนี่ย โอ้ ชนะแล้วสองรอบ เย่ เย่ ชนะแล้ว กระเป๋ามาอีกแล้ว อืม เปิดเลย เปิด โอ้ ได้เงินปลอมมาอีก หนึ่งแสนบาท เงินปลอมหรือเงินจริงไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว้าว ทำไมมันได้น้อยอย่างเงี้ย อืม คลิกดาว คืออะไร เตะประตู เรามาอยู่ในห้องน้ำ อ๋อ โอเค อ่า เอาเสียงลงแป๊บ โอเค อ่า คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย